อยู่กับสวนบักพริกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวนบักพริกนะครับผม อยู่กับลูกอีสานหากินแดนไกล แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผม คือเก่านะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศข้างหลังนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ อยู่กับลูกอีสานหากินแดนไกล แรงงานไทยในอิสราเอลคือเก่านะครับผม นะครับ มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบักพริกคือเก่านะครับผม อยู่ในป่าบักพริกนะครับ อยู่แต่ในนี้แหละครับ บ่ได้ไปไสดอกครับผม เฮ็ดงานบักพริกอย่างเดียวนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่เก็บบักพริกนะครับ แล้วก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ว่ามามัดเชือกนะครับ มื้อนี้ นี่นะครับ เห็นเชือกบ่ครับนี่ มัดเชือกนะครับ กำลังเดินเชือกอยู่ครับผม กำลังเดินเชือกนะครับ พอดีเฒ่าแก่นะครับ สั่งมาว่าให้ขึ้นเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าบักพริกมันสูงนะครับ นี่สังเกตเบิ่งนะครับ บักพริกมันสูงนะครับ เชือกเส้นสุดท้ายอยู่นี่เนาะ เชือกเส้นสุดท้ายอยู่นี่นะครับ ตอนนี้บักพริกก็ขึ้นสูงวัน เฒ่าแก่ก็ย้านมันล้มนะครับ ย้านมันล้มอีก มันก็เก็บยาก ให้ขึ้นอีกเส้นหนึ่งนะครับผม ก็มาขึ้นในเส้นหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ประมาณจักเส้นละ อันนี้คือเส้นแรกครับ นี่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นสาม เส้นสี่ เส้นที่ห้า นี่ขึ้นเส้นที่ห้าแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นเส้นที่ห้า ผมก็อยู่ในสวนบักพริกไอ้แอปเปิลนะครับ แอปเปิลเขียวนะครับ แอปเปิลเขียวนะครับ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดงนั่นแหละครับ อันเดียวกันนะครับผม พอมันสุกอะประมาณนี้นะครับ อันนี้บ่งามนะครับ นี่ละ ประมาณนี้แหละครับ ตั้งแต่เก็บมานี่รู้สึกว่า ผมบ่แน่ใจ เก็บมา 3 เดือนแล้วมั้งครับ น่าจะ 3 เดือน 2 เดือน น่าจะ 2 เดือน เริ่มเก็บบักพริกนี่ ต้นก็สูงก็ใหญ่นะครับ สูงใหญ่ บางต้นก็สูง บางต้นก็ต่ำนะครับ ต้นสูง บางต้นก็ต่ำ เก็บหลายนะครับ ช่วงนี้เก็บหลายนะครับ มื้อละเป็น 10 เลทพุ้นละครับ เลทละ 42 บุก 42 ตะกร้านะครับ เลทละ 42 ตะกร้า หรือ 30 นะครับ บางเลท อาจจะใส่บุก อาจจะใส่กล่องนะครับ แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้านะครับ สำหรับแรงงานนะครับ แรงงานที่เก็บหมากพริกนี่ก็จะมี หนึ่งคนไทยนะครับ คนไทย สองก็คือ ศรีลังกานะครับ ศรีลังกานี่เขาก็มาได้ 4-5 เดือนนะครับ 4-5 เดือน แล้วก็อาหรับนะครับ อาหรับนี่ ตอนนี้นี่เหลือแต่ผู้หญิงนะครับ เพราะว่า ผู้ชายนี่เนื่องจากว่า เหตุสงครามเนาะครับเนาะ เหตุสงคราม เขาก็กลับประเทศเขาเบิดเลย กลับประเทศเขาเบิดนะครับ ก็เหลือแต่ผู้หญิงนะครับ ที่สามารถเข้ามาเฮ็ดงานได้ ครับ นี่นะครับผม เพราะว่าต้นมันสูงแล้วนะ นี่มันสูง นี่เชือกเส้นสุดท้ายมันอยู่นี่นะครับ เชือกเส้นสุดท้ายอยู่นี่ สูงแล้ว นะครับ กิโลละจักบาทผมก็บ่รู้คือกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ งามๆ นะครับ ช่วงนี้ก็เก็บก็สิเก็บหมากเขียวแล้วเก็บหมากแดงนำเลยนะครับ เถ้าแก่ ขายทั้งหมากเขียว ขายทั้งหมากแดง นะครับ นี่สวยๆ นะครับ เก็บบ่ทัน หมากเขียวเก็บบ่ทันก็แก่ถิ่มก็สิเป็นหมากแดงเบิดนะครับ เป็นหมากแดงเบิดเลย หม่องใดที่ว่าเก็บบ่ทัน หรือว่าเหลือ นะครับ เป็นหมากแดงเบิดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วครับแม่พี่น้องครับ อยู่คนเดียว ทีมงานเพิ่นก็ อ้ายเขาเจ้าก็ไป อันนี้อยู่ ไปเฮ็ดน้ำนะครับ เฮ็ดน้ำ ท่อน้ำแตก นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ หม่องนี้ หม่องนี้บ่งาม เนื่องจากว่า น้ำหลาย เนื่องจากว่าน้ำหลาย ดินมันเป็นคล้ายๆ กับดินเหนียวนะครับ นี่ เป็นคล้ายๆ กับดินเหนียว น้ำมันบ่ซึมลงนะครับ เบิ่งติล่ะ น้ำขัง อาจจะเกิดมาจากสายยางแตกหรือ ดินมันอมน้ำนะครับ ดินมันอมน้ำ นะครับ ก็ให้เกิดนี่แหละ พริกบ่งาม พริกตายเบิดร่องนี่ นะครับผม พริกตาย ปลูกเดียวกันกับทางพุ้นนะครับเนี่ย ทางพุ้นงามกว่า ทางนี้มาจะแคะเบิดเลย เนื่องจาก น้ำบ่ดี น้ำหลาย แล้วบวกกับดิน บ่ค่อยงาม นะครับ นี่แหละ อันนี้คือพริกบ่งามนะครับ นี่ขัดถิ่มหลาย ก็ติดบักอย่างหลายเลย ทุนก็แม่นนะครับ ส่วนมากคนไทยอยู่นี่ เฮ็ดหม่องนี่สามสี่คนนะครับ หลักๆ เลยคือสี่คนก็มีผม แล้วก็มีอ้ายอีกสามคนนะครับ ที่ว่าอยู่ประจำนะครับผม ตรงที่แหละครับ น้ำหลายนะครับ น้ำหลายก่อให้เกิดบักพริกบ่งาม บักพริกตายนะครับ อีพาเบิ่งนี่ คล้ายๆ กันกับบ้านเฮา คล้ายๆ กันกับไอ้โหระพาบ้านเฮานะครับ รสชาติหรือกลิ่นคล้ายๆ กันนะครับผม หรือบ้านนี้เขาเอิ้นว่าโหระพายิว โหระพายิวก็คือคนยิวนั่นเองนะครับ ประเทศยิว ประเทศอิสราเอล หรือภาษาอิสราเอลเขาเอิ้นว่าไอ้บาซิลิกุมนะครับ บาซิลิกุมนะครับผม นี่นะครับ รสชาติคล้ายๆ กันกับโหระพาบ้านเฮานะครับ ส่วนมากนะครับ เอาไปผัดใส่ไก่ด้วยครับ ผัดใส่ไก่ หรือเอาไปใส่แกงก็ได้นะครับ แกงพวกแกงบักอึไปซั่นนะครับ ได้คือกันนะครับผม รสชาติคือกัน ใหญ่ กอใหญ่เลย เบิ่งต้นมันเลยนะครับ ปู๊ด นี่ <laughs> ต้นมันครับ อึ๊บ มาต่อกันครับ นี่คือเก่าครับ หมากพริกคือเก่า นะครับ สูงประมาณเอิกผมนะครับ นี่ต้นหมากพริก สูงประมาณเอิกนะครับ ผมสูง 177 นะครับ สูง 177 176 177 นะครับ ต้นหมากพริกก็สูงส่ำเอิกผมนะครับ ประมาณเมตรกว่า บรรยากาศตอนประมาณบ่าย 3 โมงของประเทศอิสราเอลนะครับ นี่นะครับ พาชมสวนนะครับผม คันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปนี้จนจบนะครับ อยากจะให้ผมเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับหมากพริก หรือว่าให้ผมเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังนะครับ ในการเกษตรของอิสราเอลนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ของประเทศอิสราเอลนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม นี่นะครับ นะครับ ต้นยูคานะครับ บ้านเขาก็มีต้นยูคาคือกันเด้อพี่น้องครับ ต้นยูคาหลาย